สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนหมูจะมาแนะนำซีรีส์ฟอร์มยักษ์ระดับ S plus นะคะ เรื่องลำนำมังกรวารี เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคเทพเซียนแฟนตาซีจำนวนสี่สิบ
我活在一个
ตอน ดัดแปลงจากนวนิยายศิลปะการต่อสู้คลาสสิกเรื่องเชียนเจี๋ยเหมยนะคะ
我不愿意去回忆的地方，创造
ของผู้แต่งเถิงผิง ผลิตโดย Mango ที
不允许
วี กำกับโดยเฉินโจเฟย ผู้กำกับเดียวกันกับซีรีส์เรื่องบุปผาแห่งรัก
我能看到的事情，
ดารุณควบม้าขาวเมาไม้ลมวสันต์ นักแสดงนำหลัวอวิ๋นซีรับบททังลี่สือ เซียวซุนเหยารับบทเซินหลางหุน อาวจืออี้รับบทฉือหวิน ฟางอี้หลุนรับบทหลิวเหยียน เปาซ่างเอินรับบทจงชุนจี้ เฉินเหยารับบทชีฟางเถา หลินหวินรับบทอาเสย สุยเจิ้งซีรับบทกุยมู่ตัน เรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของถังลี่สือนะคะผู้ชำนาญกระบี่ที่เก่งกาจที่สุดในใต้หล้าชายผู้ยากจะจำแนกเส้นแบ่งระหว่างความดีและความชั่ว
我不总喜欢做事，是不是我不配
ถังลี่สือถูกใส่ร้ายจากเพื่อนเก่าของเขาเอง และถูกชักจูงให้ต้องเข้ามาพัวพันกับแผนการโค่นล้มยุทธภพของเฟิงหลิวเตี้ยน อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ถังลี่สือลอบตามสืบความจริง เปิดโปงแผนการร้าย ระหว่างทางนั้น เขาได้สัมผัสกับอารมณ์หลากหลายของชีวิต พร้อมกับสร้างมิตรภาพอย่างแท้จริงไปพร้อมๆกัน สุดท้ายเขาจึงได้ตัดสินใจแบกรับชะตากรรมแห่งยุทธภพไว้บนบ่า โดยซีรีส์เรื่องลำนำมังกรวารีนี้นะคะ ได้ถ่ายทำเสร็จสิ้นในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ และได้รับใบอนุญาตให้ออกอากาศเรียบร้อยแล้วค่ะ นักแสดงนำได้หลัวหวินซีที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ให้กับบทบาทที่ได้รับมารับบทนำนะคะ
我活在一个我不愿意去回忆的地方，
เขามักจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวและไอเดียใหม่ๆกับทีมงานอยู่เสมอ
创造不允许的东西。
ทำให้การแสดงของเขาก้าวข้ามบทและเผยให้เห็นถึงแก่นแท้ของตัวละครนั้นๆ
我能看到的事情，
หลัวหวินซีเขาก็มีซีรีส์สุดฮิตที่ผ่านมาอย่างจันทราอัสดงนะคะ เรื่องนี้นำทีมนักแสดงอีกคับคั่งแม้ว่าเรื่องนี้จะเน้นหนักนักแสดงชายเป็นหลัก โครงสร้างและเค้าโครงของเรื่องจะดูธรรมดา แต่ตัวละครหญิงกลับไม่ได้เป็นเพียงตัวประกอบเท่านั้น พวกเขาจะปรากฏตัวระหว่างการเดินทางของถังลี่สือ ทุกตัวละครต่างก็มีเรื่องราว เป้าหมายความรัก ความเกลียด และความแค้นเป็นของตัวเอง ความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่เกี่ยวพันกัน
我不总喜欢解释，
จะกลายเป็นเบาะแสสำคัญที่ทำให้ถังลี่สือทำภารกิจแต่ละรอบสำเร็จเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ประกอบฉากได้รับการออกแบบ
是不是我不配活在这世上？
ผสมผสานสุนทรียศาสตร์แห่งอารยธรรมจีน อลังการงานสร้างสุดๆ และบทสรุปสุดท้ายเรื่องนี้จะเป็นยังไง ไปเตรียมบำรุงตับรอรับชมกันได้ในซีรีส์เรื่องลำนำมังกรวารีได้เลยค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง Muwan Love Series หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
你们自己也变成怪物了。